ธิตรามดามเด่นเป็นศักดิ์ศรี ลูกพ่อขุนนามนี้คือความหวัง เป็นหนึ่งในสยามนามของดัง รวมพลังรวมน้ำใจไว้ทุกคน เรื่องเรียนศึกษาเราไม่หวั่น กิจกรรมรวมกันมันฝึกฝน เล่นกีฬากายใจให้อดทน ฝึกตนมีระเบียบมีวินัย น้ำเงินทองมองดูเด่นฟ้ารุ่งพาธงพลิ้วปลิวสวย คือเกียรติคือศักดิ์ศรีคือน้ำใจ รวมไว้ในสถาบันสามัคคี นี่คือที่แพ้แสนองอาจกล้าแกร่งดุจช้างราชสีห์ เทิดพระคุณเหนือกล่าวทอชีวี อยู่เป็นสีเป็นสง่าสาธิตราม ปรบมือให้กับพี่ๆเชิญพี่ๆได้พักผ่อนกันครับ